ครับผม รุจิภาสมูลตรีนะครับ อยู่จังหวัดจันทบุรีครับผมคือถ้าย้อนกลับไปประมาณเดือนกุมภากลางเดือนนะฮะผมมีอาการ ปวดหลัง ปวดหลังแล้วก็มันจะมีความรู้สึกว่าลามลามลงขาข้างซ้ายนะฮะแล้วก็ชาตามปลายนิ้วปลายนิ้วเท้านะครับ แล้วก็ ผมได้ไปหาหมอสามครั้งนะครับ ครั้งครั้งแรกเนี่ยหมอฉีดฉีดยาให้หนึ่งเข็มนะครับแล้วก็ให้ยาพารามากินที่บ้านแล้วก็นัดอีกหนึ่งเดือนให้ไปหาครั้งที่สองแต่ว่า ผมได้กลับมาบ้านแล้วมากินยาก็ไม่หายนะครับก็เลยไปหาหมออีกครั้งหนึ่ง คือไปไปหาหมอก่อนหมอนัดนะครับก็เขาก็ให้ยาพารามากินอีกนะครับ แต่ว่าในในก่อนหน้านี้เนี่ยผมได้ผมได้มีโอกาสไปนวดนะฮะใครว่า ตรงไหนที่ว่านวดดีนวดเจ๋งๆ ผมก็ไปสุดท้ายก็ไม่หายแล้วก็ไปฝังเข็มก็ไม่หายแล้วก็ไปทำกายภาพบำบัดหกครั้งครั้งละหกร้อยบาทก็ไม่หายนะครับ ก็ครั้งที่สองก็ไปหาหมอตามหมอนัดหมอก็ยังไม่เอ็กซเรย์ให้นะครับ จนครั้งที่สาม ไปหาหมอหมอก็เลยให้ไปเอ็กซเรย์ ผลเอ็กซเรย์ออกมาว่าเป็น หมอนรองกระดูก ปิ้นออกมากดทับเส้นประสาทคืออาการช่วงแรกๆจะปวดที่หลังอย่างเดียวนะครับปกติแล้วอ่ะผมจะเป็นคนที่ปวดหลังง่ายทุกครั้งที่ผมปวดหลังเนี่ยผมจะปล่อยให้มันหายเองแต่ครั้งล่าสุดเนี่ย เขาจะไม่ยอมหายเองคือ นอนอยู่ดีๆนะฮะตื่นเช้ามาลำลงขา แล้วก็เดินไม่ได้เลย คือตกใจมากครับผมเพราะว่าช่วงที่ผมเป็นเนี่ยผม เอ่อผมผมเดินไม่ได้เก้าวันนะฮะผมใช้ชีวิตอยู่บนที่นอนเก้าวันเวลาเข้าห้องน้ำผมก็ต้อง คลานเข้าห้องน้ำนะครับแล้วหมอก็บอกว่า คือจะผ่าตัดไหม นะครับ ผมก็ ตัดสินใจ ห้าสิบห้าสิบเพราะว่า หมอบอกว่าคือวิธีการผ่าตัดนะครับต้องคว้านเอา หมอนรองกระดูกที่มันเสื่อมเนี่ยออกแล้วก็ใส่ของเทียมเข้าไป แต่ในการใส่ของเทียมเข้าไปเนี่ยมันจะมีอายุอยู่ได้แค่สิบปี หลังจากนั้นนั่งรถเข็นตลอดชีวิตนะครับ คือผมต้องไปนั่งรถเข็นตอนอายุห้าสิบสองปีผมก็ ไม่เอาอะครับไม่ไม่ไม่ตัดสินใจผ่าดีกว่า ก็เลยมีคนแนะนำให้ได้มารู้จักผลิตภัณฑ์ของบริษัทการทิปเปอร์ คือ ยู ซี แคล แล้วก็ จีตะวันนะครับ ผม กิน ยู ซี แคล ไปประมาณหนึ่งแผงอาการที่ผมปวดอยู่เดินไม่ได้สุดท้ายหายเลย จีตะวันเนี่ยผมก็กินครั้งละสิบซีซีครับ จะคือจะกินควบคู่กันไประหว่าง ยู ซี แคล กับตัวจีตะวันนะฮะ ยู ซี แคล เนี่ยผมจะกิน ก่อนนอนครั้งละหนึ่งเม็ดแล้วก็ตัวจีตะวันเฮิร์บเนี่ยสิบซีซีก่อนนอน นะครับกินอย่างนี้ทุกวันครับผมผม ประทับใจในตัวยูซีแคลแล้วก็จีตะวันมากเพราะว่าผมก็ไม่คิดไม่ฝันว่าผมเป็นคนที่มีร่างกายที่แข็งแรงแล้วก็ไม่เคยมีโรคภัยอะไร แล้ววันหนึ่งได้มา ป่วยโดยที่อาการป่วยเนี่ยมันเดินไม่ได้นอนอยู่ที่นอนเก้าวัน นะครับไม่คิดไม่ฝันว่าตัวเอง จะมาป่วย ก็ฝากไปถึงท่านใดนะครับที่มีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพคล้ายๆผมนะฮะก็ลองเปิดใจ มาใช้สินค้ามาทานสินค้าของบริษัทแกนทิปเปอร์ดูนะครับสุดยอดมากๆครับผม